สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับผมครอบครัวตัวรอพี่น้อง3 ปอนะฮะ วันนี้ ขอเสนอตอน กวน ที่ทำงานของคุณพ่อนะครับ หลังจากที่น้องปลื้มนะฮะมุดเข้าไปแล้ว <laughs> มุดไปหาอะไรเนี่ยอยู่ข้างในนะมุดไปได้ไงเนี่ยนะฮะน้องปราบก็ไปดึงน้องปลื้มออกมา แต่ท่านผู้ฟังครับ ไม่ได้ดึงนะฮะ กลับไปเล่นซะป่วนเลยนะครับนั่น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 นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า สำนวนคุณพ่อนะฮะปลื้มน้องปลื้มสำนวนอย่าขอร้องอย่าจับอย่าจับนะครับ แต่
เนื้อจ้า
<laughs> ไม่ได้จับธรรมดาเลยนะท่านผู้ฟัง <laughs> มันฉีกเลยโอ้ยฉีกสำนวนพ่อเลยนะฮะไอ้เจ้า คนเล็กส่วนคนโตก็ใช่ย่อยนะฮะน้องปราบนี่นะฮะ ใช่ย่อยเช่นเดียวกันนะครับก็นี่ฮะดู
ไม่ต้องรื้อไม่ต้องรื้อ พังหมดแล้วออกมาเลย
อันนี้อะไรครับปีนนั่นนั่นนั่นอะไรนี่ฮะออกเลยออกเลย ออกมาออกมา
เตือนครับ
นั่น นั่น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  อยู่ โอ้ตายตายตาย ขาดแล้วสำนวนคดีพ่อไอ้ แน่ ดูที่ อย่าฉีกอย่าฉีกคดีพ่อมานี่นี่นี่
เ
โอ้ตายแล้ว
ดี๋ยวเจ้านายพ่อด่า
นี่เพิ่มทำไมทำนิสัยอย่างนี้
พ่อ ด้านบนให้หมดเลย
โอ้ยเด็กคนนี้ฉีกสำนวนพ่อ
พ่อ
กระดาษนี้
จะเอาไปให้หมดเลยเอา
อันนี้ไว้
เก็บไว้
วันนั้นแหละวันนั้นแหละ มันไม่ได้เรื่องเลยนะปื้มอ่ะ ทำไมทำเป็นเด็กเงี้ย ดูอย่าไปทำน้อง ดูสิหรือเอา โอ้ เห็นกอดอย่างเดียวเลยเนี่ยฮะ
กฎหมายวิชา ใครจะมาเอา
วันหยุดไม่ได้วันหยุดไม่มีสมาธิทำงานนะนี่มันเป็นอย่างนี้ แล้วใครอยากจะอยู่บ้านไหมเอาอันนี้ทำอะไร เอา อะไรเอาอะไร กินอะไร เพิ่ม แน่แน่แน่
มังกร
ไอ้หนุ่มหน้ามน คน อีสานใต้
ออกมาสิ ออกมา ก้มต่ำก้มต่ำได้ไหมอันนี้มันก็ชนสิเนี่ยมันชน ลุกเลยลุกมาอย่าทำน้อง เอ้แต่พ่อรู้สึกว่าพ่อเหม็นขี้นะ ใครขี้ ใครขี้ไม่ล้างก้น ฮะ ตาย ครับ